แล้ว น้องมันบอกว่าเปิดใช้งานแล้ว
ยังไม่คนดูเลยแม่
อันนี้ อันนี้ยังถ่ายทอดสดหรือยังนี่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เออ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพ็ญมารับน้องธันวาโรงเรียนเสร็จแล้วก็ พี่เพ็ญก็เลยขับรถเลยมาในเข้ามาในเมืองค่ะ พี่เพ็ญจะมาให้เพื่อนๆได้ชม เอ่อ พี่เพ็ญมาที่ลานปูดำแล้วก็มาที่จุดชมวิว เขาขนาบน้ำที่เป็นของสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่ค่ะ อันนี้เป็นที่เห็นนี้เป็นแผน เป็นแผนที่ อ่าเป็นแผนที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ค่ะ พี่เพ็ญมาให้ดูพี่เพ็ญก็ไม่ได้ท่องเที่ยว ให้ดู เขาจะตั้งเป็นแผนที่ไว้ให้ให้ให้ ให้ชาวต่างชาติเขาก็คงจะมาดูกันค่ะว่าใครจะไปจะมีเกาะ จะมีชื่อเกาะต่างๆค่ะ อืม มากับน้องธันวาสองคน อ่า นี่ค่ะแผนที่